สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคนที่กำลังรอนะครับวัคซีนสำหรับเด็กเล็กนะครับ 5-11 ปีนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลมาฝากนะครับเป็นวัคซีนล็อตพิเศษนะครับอย่างที่บอกคือ Pfizer packaging ขวดสีส้มนะครับตอนนี้คือเข้ามาในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้จัดแผนการดำเนินการฉีดคร่าวๆนะครับโดยแบ่งเป็น2ล็อตนะครับล็อตแรกเนี่ยจะฉีดในเด็ก 5-11 ปีที่มีปัญหา 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับฉีดก่อนนะครับเหมือนวัคซีนในผู้ใหญ่นะครับฉีดกลุ่มเสี่ยงก่อน ถัดมานะครับกลุ่มทั่วไปนะครับก็จะแบ่งไปตามสัดส่วนตามโรงเรียนที่ร้องขอนะครับแล้วก็มีการสำรองเอาไว้ในกรณีมีการระบาดมาก นะครับแล้วก็อาจจะฉีดตามสถานพยาบาลด้วยนะครับคือหมายความว่าส่วนมากเนี่ยเด็กเล็กเนี่ยจะได้ฉีดที่โรงเรียนเพื่อความสะดวกนะครับ แต่ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะพาลูกหลานเนี่ยไปลงทะเบียนฉีดตามโรงพยาบาลได้แต่ก็เป็นส่วนน้อย นะครับแผนการเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาวันที่ 21 ถึง 25 นะครับแต่ละโรงเรียนนะครับในสังกัดหรือโรงเรียนทั่วประเทศนะครับในที่มีเด็ก 5-11 ปี ก็เริ่มมีการเก็บรายชื่อนะครับเก็บรายชื่อเด็กที่มีวัตถุประสงค์นะครับพ่อแม่ที่มีวัตถุประสงค์จะให้ลูกฉีด รวบรวมรายชื่อนะครับจนวันที่ 25 26 นะครับมกราเนี่ยก็จะส่งรายชื่อไปทางส่วนกลางนะครับเพื่อ ดูว่าสัดส่วนเนี่ยเพียงพอต่อยาหรือเปล่าหรือเขาจะจัดให้ยังไงนะครับเพื่อจะส่งรายชื่อกลับมาว่าใครได้สิทธิ์รับบ้างเพราะว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้พร้อมกันหมด อาจจะได้เป็นล็อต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 ไป นะครับแล้วก็ช่วงวันที่ 29 ถึง 31 เนี่ยก็จะมีการเริ่มแจกจ่ายนะวัคซีน ไปให้แต่ละโรงเรียนที่ร้องขอ แล้ววันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก็เป็นวัน D-Day Kick Off นะครับในการฉีดวัคซีนให้กับเด็ก 5-11 ปี เข็ม 1 ก็จะค่อยๆฉีดไปตามคิวนะครับแล้วเข็ม 2 ก็จะฉีดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์เขาก็กำหนดไว้ตั้งแต่ 26 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปให้เริ่มฉีดเข็ม 2 นะครับก็ข้อมูลนะครับในการแผนการฉีดวัคซีนในเด็กเล็กนะครับ 5-11 ปีก็ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับที่มีลูกหลาน 5-11 ปีที่ลงทะเบียนแล้วได้ฉีดเร็วไว นะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ